ลดความไวนะคะในการออกความเห็นในเชิงลบนะคะในโซเชียลเนี่ยนะคะมันจะยิ่งช่วยนะคะลดพลังนะคะลบนะคะในการที่จะเรียกเงินเรียกทองนะคะถ้าถ้าเกิดเราแบบหักห้ามใจนะคะไม่ไม่ไม่ไวอ่ะนะคะมันจะเป็นคำว่าปากไวก็ไม่ได้เนาะเราเราใช้พิมพ์เอาอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราตอนเนี้ยบางคนอ่ะพูดช้านะคะพูดช้าแต่พิมพ์มาไวมากเลยเวลาให้พูดกันต่อหน้าอะไรเงี้ยจะแบบไม่ค่อยพูดแต่ถ้าเกิดแบบตึ๊ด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 ในโซเชียลอะไรเงี้ยจะไวมากจะพิมพ์จะไลน์อะไรเงี้ยจะไวมากนะคะเนี่ยสมองมันไปสั่งที่มือไปหมดละนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราลดตรงเนี้ยลงได้นะคะไม่ไวเกินนะคะในการที่จะแบบออกแสดงความคิดเห็นทั้งในเชิงลบในเชิงแนะนำอะไรแบบเนี้ยช้าๆก่อนนะคะทำให้เราใจเย็นลงด้วยทำให้เราแบบมีสมาธิด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะมันจริงๆนะเนี่ยท่านแบบครูบาอาจารย์ก็จะพูดว่ามันจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เมื่อมีสมาธิอ่ะพลังจิตมันก็จะดีนะคะพลังจิตที่ดีนะไม่ต้องห่วงนะคะเอ่อพลังจิตที่ดีเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเราอ่ะเป็นแบบเจ้าแห่งจักรวาลของชีวิตเราอ่ะของดวงชะตาเราอ่ะนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะดึงดูดนะคะสิ่งที่เป็นพลังงานมงคลไอ้ที่เรานึกคิดอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็จะเข้ามาหาเราก็คือความเฮงๆรวยๆปังๆอะไรเงี้ยแหละที่เราอวยพรตัวเองหรือที่เราไปขอพรน่ะนะคะแต่เนี่ยเรากำลังผลิตพรให้กับตัวเองเลยก็คือ คือในเรื่องของการดูแลพลังงานนะคะในการดูแลพลังงานนะคะเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญมากๆนะคะบางทีเราไม่ต้องไปไหว้ไม่ต้องไปขอพรอะไรที่ไหนเลยนั่งทำอย่างเงี้ย <laughs> นั่งทำพรให้บังเกิดขึ้นกับตัวเองบ่อยๆแล้วมันสำคัญมากๆเลยเพราะอะไรที่เราทำบ่อยๆนะคะเนี่ยใช้ทุกวันเนี้ยเราใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลเดี๋ยวก็อ่านข่าวนั้นก็ไปออกความเห็นสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบข่าวลบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปช่วยกันลุมช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบประมาณอย่างเนี้ยนะคะถ้าเราลดลดลงได้นะคะพยายามอยู่กับตัวเองเออใครเขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขานะคะเรามาอยู่กับตัวเองมาอยู่กับพุทโธก็ได้มาอยู่กับบทสวดจักรพรรดิก็ได้นะคะ เนี่ยมันจะเป็นการแบบเฮ้ยเราเออคนอื่นเขาจะไปยังไงก็เรื่องของเขาแต่เรากำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเสือเสือซุ่มอะนะคะเสือซุ่มในการกักตุนพลังงานนะคะเราจะเจอเหตุการณ์อะไรในอนาคตอันใกล้นี้นะคะไม่รู้ได้นะคะจะดีจะร้ายซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาทำนายกันออกมาว่ามันจะไม่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามัวแต่เอาเวลาไปทำเรื่องที่ สร้างพลังงานลบให้กับจิตใจตนเองและเราจะรอดได้อย่างไรนะคะดังนั้นเนี่ยพยายามเสือซุ่มดีกว่านะคะเก็บเก็บเงียบเงียบตัวเองไว้นะคะไม่ต้องไปรับพลังงานลบของคนอื่นมาและก็ไม่ต้องตอบโต้คนอื่นด้วยพลังงานลบเนี่ยแบบเนี้ยนะคะเราจะแบบโอ้โหนะคะบางทีไปไปมาๆแล้วกลายเป็นเรารอดเฮ้ในยุคที่แบบเนาะที่ยุคที่ไม่น่าจะรอดได้นะคะดังนั้นนะฝากเอาไว้นะคะขอบารมีปู่ย่านะคะพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะวังเพชรเกศแก้วผมประกายโลกของที่นี่นะคะแล้วก็ปู่ย่าบารมีทั้งสามสิบหกพระองค์นะคะ คุ้มครองเมตตานะคะช่วยเหลือสนับสนุนนะคะให้ลูกหลานอยู่รอดได้ในยุคที่มีพิษทางเศรษฐกิจรวมถึงภัยต่างๆนะคะก็ขอให้ บารมีปู่ย่าช่วยคุ้มครองแล้วก็ช่วยนำทางช่วยเหลือลูกหลานด้วยนะเจ้าค่ะ